สงครามเย็นเป็นการต่อสู้ทางอุดมการณ์ระหว่างแนวคิดประชาธิปไตยนำโดยสหรัฐอเมริกาและแนวคิดสังคมนิยมนำโดยสหภาพโซเวียตในภาวะความตึงเครียดที่ปรากฏไปทั่วโลกณขณะนั้นประเทศถูกแบ่งฝักแบ่งฝ่ายและต่างเตรียมกำลังรบอย่างพร้อมเพรียงโดยเฉพาะด้านยุทโธปกรณ์ Mig 21 ผลิตและออกแบบโดยสำนักแผนแบบมิโคยันกูเลวิชของสหภาพโซเวียตทำการบินครั้งแรกเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2498 องค์การนาโต้กำหนดชื่อรหัสว่าฟิสเบสเป็นเครื่องบินขับไล่ไอพ่นความเร็วเหนือเสียง Mig 21 เป็นเครื่องบินจากสหภาพโซเวียตที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากหลังจากที่สามารถโจมตีเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงของสหรัฐอเมริกาอย่างเช่น F-4 หรือ F-105 ได้สำเร็จโดยมีประจำการในกองทัพอากาศของประเทศอดีตสหภาพโซเวียตกลุ่มประเทศยุโรปตะวันออกตะวันออกกลางและกลุ่มประเทศสังคมนิยม สำหรับในภูมิภาคอาเซียนมีประจำการในกองทัพอากาศเวียดนามกองทัพอากาศลาวกองทัพอากาศกัมพูชาและกองทัพอากาศอินโดนีเซีย Mig 21 หมายเลข 5202 เครื่องนี้ทางพิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศได้รับมอบจากกระทรวงกลาโหมของเวียดนามในปีพุทธศักราช 2557 เพื่อส่งเสริมความร่วมมือระหว่างกองทัพอากาศไทยและกองทัพอากาศเวียดนามตลอดจนแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันดีของทั้งสองประเทศอย่างเป็นรูปธรรมสอดคล้องกับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน